ลูก เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา มาเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้วค่ะ ชีวิตของลูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาก หลังจากติดจานดาวธรรม คุณแม่ของลูกนั่งสมาธิตามจานดาวธรรม แล้วก็เห็นองค์พระด้วยค่ะ สาธุเห็นไหมเห็นอานิสงส์ของจานดาวธรรมเห็นไหมจ๊ะ เอาไปติดให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ได้ดูเถอะจะได้เป็นเพื่อนท่าน ลูกกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่เมตตาสั่งสอน ลูกเห็นคุณค่าของจานดาวธรรม จึงตั้งใจช่วยหลวงพ่อขยายจานดาวธรรม และลูกขอส่ง case study มาด้วยค่ะ นี่เขาต้องชมก่อนถามเนี่ย ถูกหลักวิชาเลย นับตั้งแต่จำความได้ ลูก ก็เห็นคุณพ่อดุด่าคุณแม่ และทำร้ายร่างกายคุณแม่อยู่เสมอ คุณแม่ได้เป็นทาสีภรรยาจริงๆเลยค่ะ ยอมทุกอย่างและกลัวคุณพ่อมาก คุณพ่อดื่มเหล้าและเจ้าชู้ แต่เป็นคนเจ้าระเบียบเคร่งครัด ตรงไปตรงมา ลูกกลัวคุณพ่อมากไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ท่าน เมื่อลูกเห็นชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้คิดตั้งแต่เด็กๆว่าจะไม่แต่งงานค่ะ เดี๋ยวดูสิเธอแต่งหมด หลังจากลูก <laughs> สันนิษฐานล่วงหน้าไปเลย หลังจากลูกเรียนจบ คุณพ่อได้นำภรรยาน้อยมาอยู่ที่บ้าน คุณแม่ต้องออกจากบ้านมาอาศัยอยู่ที่อื่น อืม คนอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะ ลูกจึงคิดที่จะไปเช่าบ้านอยู่กับคุณแม่ แต่ก็ได้จังหวะพอดีที่บริษัทที่ลูกทำงานอยู่ ต้องการคนไปทำงานที่สาขาต่างจังหวัดทางภาคใต้ และเจ้านายก็รู้ปัญหาของลูก จึงเสนอให้ลูกไปอยู่เพราะมีบ้านพักให้ ลูกจึงตัดสินใจไปทันที ลูกได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนี้ แล้วก็ได้เจอกับ <laughs> เดี๋ยวกำลังงง ได้เจอกับสามีที่นี่ค่ะ ประโยคต้นกับประโยคท้ายไม่ตรงกัน สามีทำงานอยู่ตรงข้ามกับบริษัทของลูกอ๋อ แล้วก็เคยเป็นเพื่อนกันสมัยอยู่ที่กรุงเทพด้วยอ๋อ แล้วก็ลูกเคยพาเขาไปวัดพระธรรมกายค่ะ <laughs> เพื่อจะให้ศรัทธาศีลและทิฏฐิเสมอกัน ลูกเมื่อพาเขาเข้าวัดเรียบร้อยแล้ว ลูกก็คิดว่าคงจะเป็นบุพเพสันนิวาสนี่แน่ เออ ที่ยังอุตส่าห์มาเจอกันได้อีก เขาสัญญากับลูกว่า จะไม่ทำให้ลูกเสียใจเหมือนบรรพบุรุษของลูก ให้ดาริ่งเชื่อเถิด ลูกจึงใจอ่อน แต่งงานกับเขาเพราะประโยคนี้แหละ ลูกมีน้องชายคนหนึ่ง มาเป็นวัยรุ่นเขาก็เริ่มติดยาเสพติดค่ะ เมื่อลูกมาอยู่ทางใต้ ลูกก็ได้นำน้องชายลงมารักษาตัวที่ทางใต้ค่ะ จนกระทั่งน้องชายหาย เมื่อหายแล้วเขายังบอกกับลูกว่าอยากจะไปหาลูกของเขาที่อยู่กับคุณพ่อและแม่ และแม่เลี้ยงที่กรุงเทพ ตอนนั้นลูกเขายังเล็กมากแต่เมื่อน้องชายกลับไปคราวนี้ เขาก็กลับไปติดยาอีก คุณแม่จึงตามขึ้นไปดูเขา จนวันสุดท้ายของน้องชายเขาบอกกับแม่ว่า เขาอยากตาย แม่ครับผมอยากตายอยากตาย คุณแม่ก็ไม่ขัดใจ บอกว่า ลูก <laughs> กินยาของหมอให้หมดสิจ้าลูกเดี๋ยวก็ตาย เขาจึงเอาไปเอายาไปกิน จนหมดต่อหน้าคุณแม่ค่ะ ผลก็คือเขานอนให้ออกซิเจนในโรงพยาบาลหมดสติไปสามวันแล้วก็ตาย ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ลูกตัดสินใจ คือสงสารน้อง ไป บวชชีที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ หลังจากเขาเสียชีวิตได้สามวัน ลูกก็เลยได้กลิ่น เหม็น
เหม็นสาบ
กลิ่นธูป กลิ่นน้องชาย กลิ่นเหม็นตามลูกตลอดเลยค่ะ จนวันที่ลูกสึกและกลับมาอยู่ทางใต้ต่อ เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วค่ะที่ลูกยังคงฝันถึงน้องชายเกือบทุกวัน บางครั้งเหมือนเขามานอนกอดลูกจริงๆ <laughs> ลูกฝันเห็นเขากินอุจจาระ ตัวดำผอมลูกก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จนกระทั่งน้องสาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของลูกซึ่งเป็นพยาบาลอยู่ที่กรุงเทพ ได้แนะนำให้ลูกสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้น้องชาย ลูกก็ตัดสินใจทำค่ะ โดยคืนวันก่อนที่ลูกจะเดินทางไปทำบุญที่กรุงเทพ สามีได้บอกกับลูกว่า เขาฝันเห็นพระฤาษีสองตน บอกให้ฝากเงิน บอกว่าให้ฝากเงินลูกไป หนึ่งพัน บาท ให้ไปทำบุญสร้างเจดีย์ ที่จะสร้างแทนเจดีย์ที่อินเดียน่ะ เขาเห็นจักรยานคันใหญ่สองคัน แบบโบราณจอดที่ข้างเจดีย์ด้วยค่ะ ลูกไม่ได้เล่าให้เขาฟังเรื่องจะทำบุญเลยค่ะ ลูกจึงเริ่มเชื่อ แล้วก็ตัดสินใจทำบุญองค์พระสององค์เลยค่ะ หลังจากกลับจากทำบุญ ลูกก็ฝันถึงน้องชายว่า เขากลายเป็นเด็กถือของเล่นมา แล้วก็บอกลูกว่า เขามีที่อยู่ใหม่แล้ว พาลูกไปดูห้องของเขา เป็นห้องเล็กๆ <laughs> ห้องทำไมมันเล็กจังเลย อยู่บนช่องลม ที่เรียงเป็นแถวๆ หลังจากนั้นลูกก็ไม่ค่อยฝันถึงเขาเลยค่ะ ต่อจากนั้นลูกก็ได้ทำบุญองค์พระอีกหกองค์ บอกบุญอีกสิบสามองค์ สาธุ แล้วก็ได้เห็นอัศจรรย์ตะวันแก้ว ปีที่อัศจรรย์ตะวันแก้ว เห็นหลวงปู่ในดวงอาทิตย์เลยค่ะ ทำให้ลูกไม่สั่นคลอนต่อสื่อต่างๆที่โจมตีวัด ตลอดระยะเวลาเจ็ดปี ตัดภาพไปที่ครอบครัว ที่ลูกอยู่กับสามี เราไม่เคยทะเลาะกันเลย เป็นสามีในอุดมคติ อย่างที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำให้ลูกเสียใจแบบบรรพบุรุษ เราก็อยู่อย่างมีความสุข สามีดีกับลูกมาก เขาเลิกเหล้าบุหรี่และเจ้าชู้ ตั้งแต่มาอยู่กับลูก จนกระทั่งปีสามสอง สามีลาออกมาทำกิจการนากุ้ง ประสบความสำเร็จร่ำรวย แล้วชีวิตของเราของเขาของเราก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เขาดีเสียแล้ว ดีมันเสียไปแล้ว เขากินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวและมีภรรยาน้อย ลูกเสียใจมาก ลูกเลยพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้ง เรื่องอะไรจะไปฆ่าตัวตาย แต่ก็แคล้วคลาดทุกครั้ง ลูกทุกข์ใจและคิดว่าชีวิตเราก็ไม่ต่าง <laughs> จากคุณแม่ เพียงแต่เราไม่มีลูก เลยเริ่มหันมาปฏิบัติธรรม ลูกเป็นทุกข์อยู่ห้าหกปี ในที่สุดจึงตัดสินใจขอแยกทางกับสามี พร้อมกับ มีหนี้สินที่ลูกค้ำประกันเขาไว้อีกเกือบสิบล้าน ลูกไปวัดพระธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรที่เคยปฏิบัติธรรมด้วยกัน คอยช่วยดูแลประคับประคองกันมาตลอดค่ะ แต่ลูกก็ไม่ได้เป็นผู้นำบุญอย่างจริงจังเท่าใด จึงกระทั่งสองปีที่ผ่านมา ลูกได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัด หลังกลับจากพนาวัด ลูกจึงติดจานดาวธรรมแล้วก็ตั้งใจที่จะช่วยงานหลวงพ่ออย่างเต็มกำลังค่ะ ปัจจุบันลูกสามารถ ปลดหนี้เกือบสิบล้านได้แล้ว ซึ่งลูกเชื่อว่าเป็นเพราะบุญที่ลูกช่วยขยายจานดาวธรรม ขยันนั่งสมาธิ และทำบุญอาคารภาวนาหกสิบปีกับหลวงพ่ออย่างเต็มกำลังค่ะ ลูกอธิษฐานขอให้ลูกเป็นอิสระ จากการเป็นหนี้ ลูกจะได้ปราศจากความกังวลและช่วยงานพระศาสนาอย่างเต็มที่ค่ะ ลูกจะหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้แล้วก็เหลือไว้สร้างบารมีเยอะๆๆทีเดียวนะจ๊ะ คำถามคุณพ่อคุณแม่ตัวลูกและน้องชายมีบุพกรรมอะไรต่อกันมาคะ จึงต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความทุกข์มาก และครอบครัวต้องแตกแยกในที่สุด ปัจจุบันคุณพ่ออายุเจ็ดสิบสองปี ยังนิยม มีภรรยา แต่ตอนนี้อยู่กับภรรยาคนสุดท้อง แต่ไม่ใช่สุดท้ายนะ คือสุดท้องเนี่ย ที่อายุยังน้อยกว่าลูก อืม ได้สองอย่างเลย ได้ภรรยาแล้วก็ได้เหมือนได้ลูกด้วยคน ลูกทำบุญพระธรรมกายประจำตัวให้ท่านและบุญทุกบุญใส่ชื่อท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้อนุโมทนาบุญกับลูกเลย ท่านจะได้บุญไหมคะ ลูกควรจะทำอย่างไรดีคะที่จะช่วยคุณพ่อได้เห็นไหมจ๊ะคนที่มีความกตัญญูกตเวทีจะคิดอย่างนี้ น้องชายมีบุพกรรมอย่างไรจึงต้องมากินยาจนตาย ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ คุณแม่คิดว่าน้องชายไปเกิดเป็นวัว ตัวที่ลูกไถ่ชีวิตมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน มันชอบขี่จักรยานเวลามีคนมาจอดไว้ มันจะขึ้นไปคล่อมจักรยาน มันก็เลยทำให้คนในบ้านคิดว่าใช่เลยเพราะน้องชายชอบขี่จักรยาน เมื่อวัว <laughs> มาคล่อมจักรยานแปลว่ามันชอบขี่จักรยานเมื่อชอบขี่จักรยานเหมือนกันสรุปว่า อ่าน้องชาย <laughs> น้องชายมีอะไรฝากบอกถึง ถึงลูกชายเขาบ้างไหมคะ ปัจจุบันลูกชายเขาอายุยี่สิบปีแล้ว แต่ดื้อเงียบค่ะ ไม่หือไม่อือแต่ไม่เอา ไม่สนใจดูธรรมะ ลูกจะช่วยลูกของน้องชายได้อย่างไรคะ คุณแม่จะฝังใจเรื่องที่พูดก่อนที่น้องจะทานยาจนตาย คุณแม่จะมีบาปกรรมอย่างไรบ้างหรือไม่คะ คืนนี้ท่านฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ อ่าขอให้ท่านได้ฟังอยู่นะจ๊ะ กลิ่นเหม็นที่ลูกได้กลิ่นเป็นน้องชายใช่หรือไม่คะ น้องสาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับลูกเป็นคนชวนลูกทำบุญ พาไปบวชชีที่วัดปากน้ำ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรให้ลูกมาตลอด แต่ปัจจุบันเขากลับไม่เข้าใจวัดพระธรรมกาย ไปเข้าเรื่องการทรงเจ้า ลูกจะทำอย่างไรดีคะที่จะช่วยเขาได้ และเขาจะมีบุพกรรมอย่างไร และเขามีบุพกรรมอย่างไรมากับลูกบ้างคะ ช่วยจำคำถามนะจ๊ะ ตัวลูกอดีตสามีและภรรยาของเขา เคยมีบุพกรรมอย่างไรต่อกันมาบ้างคะ จึงต้องมามีความทุกข์ต่อกันเช่นนี้ ลูกจะหมดกรรมเรื่องความรักและกิเลสตัณหาราคะหรือยังคะ มันก็แล้วแต่ลูกอะ ทำเฉยๆสิทำเฉยๆกับมัน มันเกิดขึ้นดังอยู่แล้วมันก็หายไป ทำเฉยๆทำหยุดทำนิ่ง ลูกอธิษฐานก็ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่จะทุกข์เรื่องนี้เจ้าค่ะ ลูกเคยผ่าตัดมดลูกเป็นช็อกโกแลตซีสต์ เป็นเม็ดเล็กๆรวมตัวกันเป็นก้อน และเนื้องอกมาสามครั้ง เป็นโรคไตอักเสบรุนแรงแพ้ยาเกือบตายแต่ในปัจจุบันโรคไตหายแล้วค่ะ อยากทราบว่าเป็นเพราะกรรมอะไร ลูกเข้าวัดพระธรรมกายครั้งแรก เมื่อปีสองห้าสองแปด และประทับใจมาก นั่งสมาธิใต้ต้นไม้ ฟังหลวงพ่อเทศน์รู้สึกมีความสุขมาก แต่ก็ต้องจากหมู่คณะมาอยู่ภาคใต้ และประสบกับความทุกข์มากมายถึง สิบห้าสิบหก ปี ถึงจะได้เข้าใจและกลับมาอีกครั้งเป็นเพราะกรรมอะไรเจ้าคะ ก็เป็นเพราะลูกไม่มาเองเลย วัดเนี่ยยังอยู่ที่เดิมเนี่ย ไม่ได้หนีวิ่งหนีไปไหน เป็นเพราะกรรมอะไรเจ้าคะลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรนี่คำถามสุดท้ายของเธอ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะฟังพอเพลินๆกันไปจ้า คุณแม่มีเศษกรรมกาเมเจ้าชู้ในสมัยเป็นผู้ชาย ได้ดำเนินชีวิตคล้ายพ่อหรือสามีของตัวในชาตินี้ จึงทำให้มาได้สามีเช่นนี้ในชาตินี้ เป็นวิบากกรรมเก่าของแม่แต่เป็นกรรมใหม่ของพ่อ ตัวลูกมีเศษกรรมคล้ายแม่แต่เบาบางกว่า ส่วนน้องชายมีเศษกรรมดื่มเหล้าเจ้าชู้มา จึงดึงดูดเข้าหากันคือมาเกิดในครอบครัวนี้ ตัวลูกมีกรรมกาเมมากกว่าสุราจึงทำให้เป็นผู้หญิงและเป็นเนื้องอกในมดลูก ส่วนน้องชายมีกรรมสุรามากกว่ากาเม จึงเป็นโรคที่เนื่องจากติดยาและฆ่าตัวตายด้วยความซึมเศร้าเบลอไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ลูกสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้คุณพ่อที่ยังอยู่กับภรรยาคนสุดท้องที่มีอายุน้อยกว่าลูก ท่านก็ได้บุญบ้าง เพราะท่านไม่ได้อนุโมทนาและก็ไม่ได้สร้างด้วยตนเอง ในช่วงนี้ลูกช่วยท่านได้เพียงแค่ ทำบุญและอธิษฐานจิตให้ชีวิตท่านดีขึ้น เข้าใจความจริงของชีวิตดีขึ้นเพราะหยาบๆท่านยากที่จะเข้าใจ น้องชายมีกรรมในอดีตคือเศษกรรมสุราเห็นไหมจ๊ะนี่เศษกรรมสุรา และกรรมเสพยาเสพติดในปัจจุบันเป็นหลักได้บีบคั้นให้ฆ่าตัวตาย คือมันทำให้มาอยู่ในวงจรพวกนี้ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นกายละเอียดเนี่ยดูไว้ในลักษณะกึ่งผีกึ่งเปรต ที่จริงมันมันน่าเกลียดกว่านี้นะ คือมีรูปร่างเหมือนคนผอมๆดำคล้ำเพราะนั้นคืนนี้ถ้าใครไปเจอให้ดูเงี้ยให้รู้ว่าถ้าคล้ายๆเงี้ยกึ่งผีกึ่งผีกึ่งเปรต จะผอมๆดำคล้ำสูงๆ ผิวกายจะเน่าเหม็น ไม่มีอะไรกิน มีความหิวผอมโซ ทุกข์ทรมานมากไม่ได้เกิดเป็นวัวอย่างที่แม่เข้าใจเดี๋ยวดึก ได้ติดตามตัวลูกในช่วงแรกเพื่อต้องการได้ส่วนบุญจากลูกเพื่อจะได้พ้นกรรม จึงทำให้ลูกได้กลิ่นเหม็นติดตามตลอดเวลา ต่อมาลูกได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้ น้องชายจึงพ้นสภาพจากกึ่งผีกึ่งเปรตไปเป็นภูมิเทวาชั้นกลางๆเห็นไหม นี่ น้องชายฝากบอกข้อความมาถึงลูกชายเขาว่า ให้ลูกเชื่อฟังป้า เพราะบุญที่ป้า ทำแล้วอุทิศไปให้พ่อนี่แหละ จึงทำให้พ่อมีชีวิตที่ดีขึ้นในปรโลก บุญบาปมีจริงนะลูกนะ ลูกจะได้ทำบาปอย่างที่พ่อได้ทำในสมัยที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ นี่ข้อความฝากมาบอก แม่จะมีวิบากกรรมติดไปบ้างที่พูดกับน้องชายด้วยจิตที่ไม่ผ่องใสกึ่งประชด แต่ก็พอแก้ไขได้เพราะไม่มีเจตนาจะให้ลูกตาย แต่พูดไปด้วยความรำคาญเพราะเหนื่อยด้วยการดูแล ครูไม่ใหญ่เนี่ยอธิษฐานไว้เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมในการสร้างบารมี ต่อไปในภพเบื้องหน้า เออใครจะเข้ามาใกล้เราขอให้ ทำให้เราสบายใจหน่อยเถอะ ถ้าเขามีความรู้สึกไปจะทำให้เราไม่สบายใจขอให้เขาออกไปก่อน ไปพอเขาสบายใจเขาก็กลับมาใหม่ เพราะเราต้องการอารมณ์สบายมานั่งหลับตาทำหยุดทำนิ่ง ให้ใจใสๆละ ขอให้มีคนมีเหตุผลหน่อย คนไม่มีเหตุผลให้ออกไปห่างๆก่อน ให้เขาไปพูดกับต้นไม้ พอเสร็จแล้วเออ ค่อยมาพูดอย่างนี้ ใจเราจะได้ใสๆหยุดกันนิ่งสบาย โดยแม่สร้างบุญและอุทิศให้ลูกชายบ่อยๆและสร้างทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา ให้เห็นองค์พระใสๆจะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมได้ น้องสาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องมีเชื้อแบบนี้ในอดีต คือในอดีตนับถือทั้งพระพุทธศาสนาและสิงสิงทรงทรงติดมา จึงทำให้ดึงดูดพวกที่นับถือพวกนี้มาเข้าใกล้และถูกชักจูงคล้อยตามง่าย เขาเคยเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกมาก่อน ตอนนี้ลูกก็ควรเป็นกัลยาณมิตรตอบแทนเขานะจ๊ะ โดยการแนะนำเขาบ่อยๆให้หันกลับมานับถือพระรัตนตรัย อย่างแท้จริง ด้วยความอดทนและใจเย็นๆจ้า เขาดื้อเล็กๆนะลูกนะ ก็ไป ค่อยๆใจเย็นๆไป เศษกรรมเจ้าชู้ของลูกในอดีตตอนเป็นผู้ชาย โลกเคยทำแบบนี้ เมื่อกรรมได้ช่องส่งผลจึงทำให้สามีที่เคยดีมีอาการดังปัจจุบันซึ่งเป็นกรรมใหม่ของสามี ให้ลูกสร้างบุญทุกบุญโดยไม่ตกบุญเลยไปจนตลอดชีวิต แล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากกิเลสตัณหาราคะในภพชาติต่อไปก็จะค่อยๆดีขึ้นกระทั่งได้ประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่ยังเยาว์วัย เนื้องอกในมดลูกเป็นเศษกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีต ไตอักเสบเป็นเรื่องของเศษกรรม ปล่อยกู้หนี้ดอกโหดในระยะหนึ่ง แต่มาภายหลังเลิกอาชีพนี้ ดังนั้นโรคนี้จึงหายได้ในภายหลังอีกประกอบด้วยบุญปัจจุบันที่ ทำไว้ด้วยจ้า ลูกเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง โดยทำตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าชีวิตในชาตินี้เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ลำบาก ให้ลูกตั้งใจสร้างบุญต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เดี๋ยวชีวิตก็จะดีขึ้นเองจ้า